บุญไม่จำกัด
เมื่อชีวิตนายทวีกลิ่นชื่นที่ป่วยหมอนรองกระดูกสันหลังทรุดจากการทำงานยกของหนักในห้างชื่อดัง เมื่อต้องกินยาและรอการผ่าตัด ยาที่กินก็ทำให้ความดันสูง เมื่อยังไม่ทันได้ผ่าตัดน้าแฝดก็เส้นโลหิตในสมองแตกจนเป็นอัมพฤกษ์ข้างซ้าย ห้างจึงให้ลาออกโดยไม่มีเงินชดเชย ร่างกายน้าแฝดที่เคยแข็งแรงดีในวันนี้ หยิบจับอะไรก็ไม่ถนัดเหมือนเก่า จากพนักงานเงินเดือนหลักหมื่น วันนี้รายได้ของน้าแฝดจึงเหลือไม่ถึงพัน จากการเก็บของเก่าขาย และเมื่อต้องดูแลพ่อที่ป่วยเป็นอัมพาตมากว่า 10 ปี ที่ก่อนหน้านี้พี่สาวน้าแฝดเป็นผู้ดูแลอยู่
ยากจนนะครับ แล้วก็มี ต้อง ดูแลพ่อที่ป่วย พิการ ทุพพลภาพทางร่างกายนะครับ ทั้งที่ตัว ของผู้ ดูแลเองก็กึ่งพิการด้วย
เมื่อพี่สาวน้าแฝดที่เครียดจากการเอาพ่อไปเลี้ยงจนเป็นบ้า น้าแฝดจึงต้องเอาพ่อเปี่ยมกลิ่นชื่น กลับมาให้พี่หนูแดงภรรยาช่วยดูแล ลำพังงานเก็บของเก่าของน้าแฝดก็เต็มกลืนแล้ว รายได้เสริมของพี่หนูแดงจากการเก็บผักป่าและปลูกผักขายก็ไม่พอเลี้ยงตัว เพราะไหนจะดูแลสามีที่เป็นอัมพฤกษ์และพ่อสามีที่เป็นอัมพาตในยามนี้ชีวิตครอบครัวจึงแสนอดอยากยากแค้น
ถ้าสายๆหน่อยอย่างเงี้ย ก็จะปวดถ้ายังไม่ลุกนี่ต้องไปเรียกแล้วก็ช่วยดึงขานะคะเพราะเส้นมันยึด เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเทพวกเยี่ยวพวกอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก็หาข้าวให้กิน พอหาข้าวให้กินเสร็จก็ไปซักผ้าขี้ ทุกวันค่ะใช่วันหนึ่ง3 เวลา จะขี้บางทีไม่รู้ตัวว่าขี้อย่างเงี้ย ค่ะมันออกมาเองตลอด
เพราะว่าตัวผมเองผมก็ทำอะไรไม่ได้ มือไม้มีข้างเดียว ต้องอาศัยภรรยาอาศัยเมียคอยเช็ดตัวเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้พ่อ เวลาก็ไม่มีจะช่วยกันทำมาหากิน เพราะว่าต้องเฝ้าต้องอยู่กับพ่อ ทิ้งแกไปไหนไกลๆนานๆก็ไม่ได้
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบเงินจำนวน 10,000 บาท และผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนอีก 6,500 บาท เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หนูแดงและครอบครัวได้ก้าวเดินต่อไป